สวัสดีครับ วันนี้มาดูพิณของทาง Art Shop Guitar นะครับ ผมจะรีวิวคร่าวๆก่อนส่งงานนะครับ ไม่ได้เล่นเป็นลายเป็นอะไร มากมายนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพิณไฟฟ้ารุ่น standard สอง Pickup นะครับ จะเป็นเกรด อะไรฮาร์ดแวร์ปิกอัพเป็นของ Wilkinson ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้รีวิวนะครับ ตู้แอมผมจะใช้หัวแอมของโจโยนะครับ แล้วก็ cabinet ดอก แปด นิ้วนะครับ ทีนี้มาดูสเปคพิณนะครับ body ตัวนี้ จะเป็นไม้ ไม้ Alder นะครับ ไม้ Alder ทำสีเคลือบเงา คอเป็นเมเปิล เคลือบด้านเคลือบซาตินนะครับ แล้วก็มีเหล็กปรับคอ อ่า fret Jumbo สิบห้า fret ปกติ nut จะเป็นกระดูกนะครับ ลูกบิดจะเป็นลูกบิดของ Wilkinson นะครับ Wilkinson จะเป็นงานของเกาหลีนะครับ ลูกบิดก็ความละเอียดเฟืองจะอยู่ที่หนึ่งต่อสิบเก้านะครับ หัวนาค หัวนาค ซี เอ็น ซี ของ Coolmax นะครับ อ่าปิกอัพ เป็น Wilkinson เกรด แม่เหล็ก Alnico ห้า นะครับ single coil กับ humbucking อ่าเป็นรุ่น M Series นะครับ อ่า saddle นะครับ saddle ตัวนี้จะเป็น จะเป็นทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลืองหล่อ แต่ว่าเขาจะพ่นสีบรอนซ์ มานะครับ เนื้อทองเหลืองจะเป็นดอกเหลืองๆนะครับ แต่ตัวนี้คือเขาจะพ่นสีเงินมา สายเป็นสาย Gibson เบอร์ สิบ สิบหก ยี่สิบสี่ นะครับ หนึ่ง volume หนึ่งโทน แล้วก็ selector ถามสามทางนะครับ แล้วก็ toggle switch ตัดคอย ผมจะใส่เป็น อ่าเป็นสามแก๊กนะครับ ก็คือจะเป็น on off on ถ้าอยู่ตรงกลางก็คือจะเป็น humbucking นะครับ ถ้ากดมาข้างหน้า กดมาข้างหน้าคือจะตัด single coil ตัว ตัวหลังจะดังตัวหน้านะครับ แล้วก็ข้างหลังสุดคือจะเป็นตัด single coil ตัวหน้าดังตัวหลังตัวใกล้หย่องนะครับ มีอะไรอีก ข้างหลัง ก็จะมีโลโก้นะครับ ตัวหนังสือ แจ็ค สายสะพายผมใส่เป็นแบบ ล็อกสายสะพายนะครับ ล็อกสายสะพาย คอตรงน็อตยึดคอ ก็จะมี ก็จะมีหัวที่รองหัวน็อตอีกทีนะครับ Neck plate สเปคก็ประมาณนี้ครับ อ่า ปิกอัพ คือการเจาะใส่ปิกอัพนะครับคือไม่ใช่ว่าเราจะ ใส่ปิกอัพ เสร็จก็คือเสร็จเลยนะครับคือปิกอัพต้องสามารถปรับ สูงต่ำได้นะครับคือถ้ามันใกล้สายเกินไปก็สามารถปรับให้มันลงต่ำลงไปอีกนะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นสองปิกอัพแบบนี้นะครับต้องปรับให้มัน balance เสียงกันนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ เริ่มจากปิกอัพ single coil ตัว neck นะครับ เสียง sustain ยาวดีนะครับ ทีนี้เป็น single coil กับ humbucking นะครับผสมกัน ทีนี้เป็น humbucking ตัวหลังนะครับ Humbucking นี้ค่อนข้างแรง อันนี้คือปิดโทนนะครับ ทีนี้ตัดคอยนะครับ แก๊กหลังก็คือจะตัดคอยตัวหน้าดังตัวใกล้บริดนะครับ เทียบกันดูนะครับ อันนี้คือยังไม่ตัด อันนี้คือตัด ถ้าตัดคอยตัวหลังดังตัวหน้า ตัวหลัง ถ้าตัดตัวหน้าดังตัวหลัง มันจะอยู่ใกล้บรีดแล้วเสียงมันจะแหลมกว่านะครับ เสียงมันจะคมจะแหลมกว่า อันนี้ single coil ตัวนี้ผสมกับตัว neck นะครับ ตัวนี้ single coil ตัวตัวหลังนี้กับตัว neck ลองปรับดูแล้วแต่จะชอบเลยนะครับ ถ้าเราไม่ตัดคอยนะครับปิกอัพ ตัว humbucking กับ single coil ตัวหน้านะครับ เวลาเราเล่นมันอาจจะ ไม่ balance กันเท่าไหร่นะเพราะว่า output มันต่างกัน ผมจะตั้งให้มัน balance เวลาตัดคอยนะครับก็คือตัวนี้ single coil นะครับ single coil ตัว neck พอมาเป็น humbucking ตัวหลัง เสียงจะดังแรงมากแต่ถ้าเกิดว่าเราตัดคอยนะครับ ตัดคอยกับ single coil ตัว neck เสียงมันก็จะใกล้เคียงกันคือมันจะ balance กันพอดีนะครับ แต่ถ้า ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เสียง humbucking มัน ไม่แรงมากอยากให้มันเบาลงอีกก็สามารถปรับ น็อตตรงนี้นะครับน็อตที่ยึดปิกอัพนี้ปรับให้ปิกอัพมันลงต่ำจากสายอีกนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงแตกหน้าตู้กันดูนะครับ sustain ยาวดีนะครับ Pickup single coil ผมชอบ ที่เป็นแม่เหล็ก Alnico ห้านะครับ เพราะว่า เวลาเล่นเสียงแตกปิกอัพที่อยู่ตำแหน่ง neck คือเสียงมันจะไม่เบลอเลยนะครับ เสียงไม่เบลอไม่บี้นะครับ เสียงยังคมชัดดีอยู่ ก็โอเคครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ราคาเบ็ดเสร็จทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาทางเพจ Art Shop Guitar ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ